สำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมา ต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของอะไรครับ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการนำเข้านะครับนำเข้า ไฟล์ PDF นะครับแล้วก็มาปรับเป็นตัว e-book นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็นำเข้ามา จำนวนหนึ่งแล้วนะครับพอเราไปเปิดดูเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ e-book เนี่ยเยอะเลยนะครับ นี่ครับมันนี่ไงโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคนะครับทีนี้นะครับผมจะมาพาจัดหมวดหมู่ นะครับหรือจัดเข้าไปในชั้นวางหนังสือเรานะครับโดยการเข้าไปที่ My Book Case นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้จะเป็น e-book ทั้งหมดนะครับ e-book ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด9เล่มนะครับ9เล่ม ตรงนี้นะครับแล้วผมก็สร้างไว้ประมาณ3อันแล้วนะครับแล้วผมจะมาลองทำนะครับพาเพื่อนๆทำดูนะครับว่า ถ้าเราจะเพิ่มหรือว่าจะสร้าง ชั้นวางหนังสือใหม่เนี่ยเพื่อแยกเอกสารหรือแยกหนังสือเนี่ยจะต้องทำการดำเนินการยังไงนะครับเข้าไปที่นะครับ New Book Case นะครับเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สร้างไตเติลก่อนนะครับชื่ออะไร ผมจะคลิกมาที่ เห็นไหมครับ Del 4มันจะบอกว่ามี16นะครับ ผมก็อาจจะเอาแค่5เล่มนี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปที่ create นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะมีเพิ่มมา1ช่องก็คือตัวนี้นะครับเป็นเอกสารประกอบการประเมินนะครับ ประกอบการประเมินนะครับตอนนี้ผมก็มี ชั้นวางหนังสือทั้งหมด4ชั้นนะครับซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นชั้นวางพื้นฐานที่เขาให้มาก็คือเวลาเราคลิกมาเนี่ยมันจะเป็นชั้นวางหนังสือทั้งหมดเลยนะครับก็คือ จะเป็นหนังสือทุกเล่มที่เราแอดเข้ามานะครับมันจะมีวางให้ดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะไปดูในเรื่องของการทำเป็นชั้นวางก็จะกดที่ตรง นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของชั้นวางแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับก็คือ แบ็กออกเลยนะครับก็จะกลับมาที่ชั้นวางเดิมนะครับแต่ถ้าเราไปกดที่เราตั้งค่าไว้การประเมินวิทยาฐานะผมทำไว้ มีหนังสือจำนวน4เล่มนะครับก็จะมีแค่4เล่มนี้นะครับ แล้วก็เอกสารประกอบการประเมิน นะครับก็จะมี5เล่มนะครับ ที่โหลดมาไว้แล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับ ผมทำได้ เพื่อนๆเองก็ทำได้ง่ายๆครับ สำหรับผมนะครับก็ คลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปสร้างกันดูนะครับ แล้วผิดถูกยังไงมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเรื่องของการ แชร์ E-Book เราออกไปให้กับเพื่อนๆหรือกับให้กับคนอื่นได้อ่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ